ตอนนี้หน้าหล่อลุ้นหน้าดูว่าจะเป็นอย่างไร โอ้โหคูณร้อยรางวัล เมกามาอีกแล้ว
Stay with me, little bitch, yeah, you know that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสนุกและความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ อ่ะกราบสวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้นะฮะก็มาอยู่ในเกมผู้พิชิตดาบนะฮะโอ้โหวันนี้ทุนนะครับ700ฮึกเหิมนะครับผม บิดครั้งละ30ไปเลยนะฮะโอ้โหกระแทก auto ไปเลยครับ30ไปดูเลยครับ มาฮะตอนนี้นะครับผม เราก็มาดูนะโอ้โหผู้พิชิตดาบของเราหน้าหล่อมากเลยนะฮะแต่วันนี้นะ เราจะมาดูว่าโอ้โหมีอะไรเนี่ยดอกจิกโพแดงโพดำเฮ้ยนี่มันอยู่ในอะไรเนี่ยโอ้โหดาบมาแล้วหัวมาไหมหัวมาไหมโอ้โห หัวมาแล้วดาบถึงก็เจาะ กันไปเลยนะฮะตอนนี้นะครับโอ้โห คูณ3หรือคูณอะไร ว่ากันไป ตอนนี้ไอ้หน้าหล่อ ดูอยู่แล้วเป็นยังไงเป็นยังเอ้ยคูณร้อยไปเลยครับผมรางวัล ก้อนโตมาแล้ว เฮ้ย super mega มาอีกแล้วตอนนี้โอ้โหเผลอแป๊บเดียวนี่2,500คิดดูครับผมโอ้ยหน้าหล่อก็มองฟ้าเลยครับตอนนี้โอ้รอเพชรรอพลอยอย่างเดียวเลยนะฮะทองจะมาโอ้โหเพชรมาไหมเพชรมาไหมโอ้โหดูกันไปนะฮะตอนนี้ไอ้หน้าหล่อยิ้มอย่างเดียวเลยฮะตอนนี้เผลอแป๊บเดียวนะครับโอ้โหบวกไป 2,500 แล้วฮะเอ้ยหัวมีดหัวมีดหัวมาอีกแล้วครับผมโอ้โห หมุนไปเลยเอ้ย โอ้ตอนนี้หน้าหล่อลุ้นหน้าดูว่าจะเป็นอย่างไร โอ้โหคูณร้อยรางวัล เมกามาอีกแล้ว รวมไปเลย 2,000 แน่นอนนะโอ้โหหัวมีดมาดิมีดมาอีกแล้วเอ้ยหัวมาหรือเปล่า หัวมาไหมหัว โอ้ยเย็ดเข้หัวมาอีกแล้วเจาะเข้าไปสิครับแน่นอน หมุนไปสินั่นแหละโอ้โหแน่นอน ยังไงยังไงยังไงโอ้โหคูณร้อยอีกแล้วครับผมโอ้โหรางวัลรวมโอ้โห เฮ้ย 2,000 อีกแล้วไปกันยาวๆไอ้หน้าหล่อนี่มันยิ้มแน่นอนเลยโอ้โหตอนนี้ 6,500 แล้วครับผมโอ้โหดอกจิกโพแดงโพดำมาเลยโอ้โห ด้ามมาแล้วด้ามมาแล้ว ด้ามมาแล้วโอ้โหด้ามมาอีกแล้ว ตอนนี้โพแดงโพดำมาขั้นอีกไอ้หน้าโอ้โหมีแมวมาด้วยหัวมาอีกตอนนี้ด้ามมาด้ามมาไหมด้ามมาไหมโอ้ด้ามไม่มาเพชรมาก็ยังดีโอ้โห รางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว200บวกไปก็ยังดี
Oh yes!
แม่ ดูกันไปดูกันไปโอ้โหมาแล้วด้ามกลางมาแล้วเอ้ยยังไม่มาดูกันไปเอ้ยหัวมาไหมหัวมีดมาไหมหัว ดอยหัวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยก็พูดกันไปทะลึ่งกันแล้วเนี่ย ดูไปดูไปโหยหน้าหล่อแม่ง แม่ฟักมีดออกมาตาละทีนี่เนี่ยนะใจหายแวบกันไปเลยนะฮะตอนนี้ 6,400 นะครับดูกันไปเรื่อยๆฮะตอนนี้โอ้ย แม่นั่งรอแบบชิลมากอ้าวแมวทำไมแมวน่ารักจังเลยอ่ะมาอีกแล้วอ่ะ ดูกันไปเรื่อยๆนะโอ้โหตอนนี้โอ้โหรางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว แก้วเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนะฮะดูกันไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้โอ้โห
Oh yes!
แม่ ไอ้หน้าหล่อถึงก็กระดิกดิเอ้ยหัวมีดหัวมีดมาไหมหัวมีดมาแล้วโอ้โห ปักลงไปสิครับ แน่นอนจริงๆยังไง ยังไงเอ่ยยังไงยังไงโอ้โหยังไงโอ้โห คูณร้อยไปแล้ว รางวัลรวมแม่งเอ้ย2,000อีกแล้วหน่อหน่ออะครับ คิดดูครับผมอย่างนี้นะฮะไปยังไงครับมีดของเราคมกริบเลยนะฮะตอนนี้นะครับโอ้โห อ่าฮะ8,700แม่งออโต้ไปอีกสัก10 ครั้งครับเพลินๆนะฮะตอนนี้นะ ดอกจิกโพแดงโพดำเลี้ยงเงินเลี้ยงทองกลับมาเลยดูกันไปเรื่อยๆนั่นแหละตอนนี้หวยหน้าหล่อดีสบายหัวมาไหมหัวมีดมาไหม มาอีกแล้วครับท่าน เป็นยังไงยังไงคุณยังไงคูณเท่าไหร่ดูกันไปดูกันไปเรื่อยๆคูณร้อยอีกแล้วครับท่านโอ้โหรางวัลรวมนะฮะ 2,000 มาติดๆนะครับผมโอ้โห ตอนนี้นะฮะ ถึงกับสะดือจุนสะดือจืดกันเลยนะฮะตอนนี้ 10,600แล้วนะโอ้โหตอนนี้นะครับดูโอ้โหด้ามมาอีกแล้วอะฮะ แมวก็มาเพชรก็มาโอ้โหมากันเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะตอนนี้โอ้โหถึงกับหัวเราะเลยครับ ลั่นคางกันไปเลยครับ แม่งเอ้ย อุ้ยด้ามหัวมาไหมหัวไม่มาไปก่อนแล้ว 10,500ไปก่อนบ๊ายบาย 10,500นะครับผม 16,000